อันนี้องค์ที่1เลยนะครับวันนี้ก็นำมาโชว์ให้ทุกท่านได้ชมไม่ใช่นำมาโชว์ฮะนำมาให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ครอบครองเลยนะครับให้ทุกท่านได้ร่วมบุญเพียงแค่ร่วมบูชานะครับเพียงแค่ 10,000 บาทสำหรับท่านใดที่ต้องการก็สแกน QR Code ตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็พร้อมกับถ่ายองค์พระมาว่าขอบูชาองค์นี้ครับแต่หลังจาก10องค์นี้หมดแล้วท่านก็บอกกับผมมาได้เลยว่าขอบูชาพิมพ์ฐานแซม1องค์นะครับอันนี้คือรุ่นเดียวกันนะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับด้านหน้าด้านหลังครับ ต้องบอกเลยว่านะครับสวยงามทุกองค์นะครับโอ้โหองค์นี้แตกลายสังคโลกละเอียดยิบเลยนะครับ พอดีผมเห็นว่าองค์นี้สวยนะครับเลยไม่อยากนำมาล้างเปิดผิว องค์นี้สวยจริง เห็นไหมฮะผิวพรรณ วรรณะออกขาวเหลืองนวลนะครับ เนื้อพระแบ่งตัวเป็นจ้ำๆมวลสารชัดเจนนะฮะองค์นี้เห็นชัดเจนมากๆความเก่า กายภาพความเก่าต้องแบบนี้นะครับ นี่คือพระที่ เก่าจริง นะครับพระแท้ดูแล้วก็มีความสุขนะครับ นี่คือด้านหลัง รูพุนปลายเข็มมากมายนะครับ โอ้เนี่ยมองเห็นเลยนะฮะผงพุทธคุณชัดเจนนะครับ เห็นรอยหนอนด้นละเอียด ผงเหล็กไหลที่คราบดำๆนะฮะที่กระจายดันออกมาที่ผิวนะครับ สวยมากครับสำหรับองค์นี้นะครับไปดูองค์ที่2กัน องค์นี้รหัส A02 นะครับให้ บูชาเท่ากันนะครับรุ่นนี้100องค์ครับจัดพิเศษนะครับโปรโมชั่นภายในปีนี้เท่านั้นนะครับ <coughs> เรียกได้ว่าสวยทุกองค์นะครับ ผมขอขยับกล้องขึ้นหน่อย อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมอกล่องนะครับ คนที่บูชาก็ ค้าขายดีร่ำรวยนะครับมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะครับ เห็นไหมฮะพอถ้าเรายังไม่เปิดผิวเขาจะมีคราบนวลๆสีเหลืองนวลๆนะครับรุ่นนี้มีส่วนผสมของฟักทองด้วยนะครับ มีส่วนผสมของฟักทองผงเกสรนะครับคราบตังอิ้ว น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ โอ้นะฮะมวลสารนี่ชัดเจนเลยนะฮะ ผมให้ชมภาพรวมแล้วกันนะครับ เพราะวันนี้เตรียมมาค่อนข้าง หลายรุ่นนะครับ ในองค์ที่2ไปดูองค์ที่3กัน สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีพิมพ์ฐานแซมแนะนำให้เก็บบูชาเลยนะครับท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้มูลค่านี้ภายในปีนี้เท่านั้นนะครับด้านหน้าด้านหลัง เดี๋ยวถัดจากรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพิมพ์ปกโพนะครับซึ่งก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ หาเรียกได้ว่าหายากที่สุดนะครับ ในส่วนของพิมพ์ปกโพ เห็นไหมฮะกายภาพเขาจะมีภาพนวลๆนะครับที่ถูกขับออกมาปกคลุมอยู่ที่ผิวนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับกับที่ล้างไป ก็เลยว่าสวย แท้ นะครับ พุทธคุณเต็มเปี่ยมทุกองค์นะครับ โอ้โหงามมากๆนะครับ เนี่ยฮะความเก่านะครับก็ต้องมี การปิแย่งหดแตกนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับพระอายุเกิน150ปีขึ้นไปนะครับ องค์ที่4ครับ ด้านหน้า ด้านหลัง ต้องบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์ทุกองค์นะฮะไม่ต้องกังวลเลยนะครับ <coughs> โอเค ก็จะมีรอย ปีแยกแตกนะครับจริงๆเนื้อเนี่ยแตกลายสังคโลกแต่ใหญ่นะครับเขาจะมีคราบปูนนวลๆมาปกคลุม โอ้สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกองค์นี้สวยสมบูรณ์ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมองค์ที่5กันเลยนะครับ จะไปไวนิดนึงนะครับ ให้ดูสัก5องค์แล้วกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง งั้นผมไม่นำเข้ากล้องกำลังขยายสูงแล้วกันนะครับก็จะได้ชมได้หลายองค์ไปดูองค์ที่6ครับ องค์นี้สวยนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่6ด้านหน้าด้านหลังครับ อันนี้เข้มเลยนะครับโอ้โหพระเกศพระกัน สวยมากนะครับแห้งสวย ไปดูองค์ที่7ครับ โอ้องค์นี้ก็สุดยอดนะครับองค์นี้องค์ที่7นะครับ สำหรับท่านใดที่บูชาก็สแกน QR Code นะครับแล้วก็ให้ติดรหัสองค์พระมาด้วยนะครับจะดีมากๆเลยนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ สวย มากนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านสมาชิกนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีสมาชิกหลายท่านที่บูชาในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์สุโขทัยแล้วก็พิมพ์อู่ทองไป นะครับพอทุกท่านได้รับองค์พระแล้วเนี่ยก็ไลน์มาขอบคุณนะครับว่าองค์พระสวยมากนะครับถูกใจนะครับ ก็ผมเองก็ มีความสุขนะครับเพราะทุกท่านได้ ของที่เราได้บูชาแล้วเรามีความสุขในมูลค่าที่เราแบบไม่สูงมากนะครับ จริงๆต้องบอกว่าพระทุกองค์เนี่ยมูลค่าสูงมากนะครับ แต่อยู่ที่เจตนาของผู้ครอบครองนะครับ ที่จะแบ่งปันให้ในมูลค่านี้นะครับไม่อยากให้ท่านสมาชิกไปยึดติดในมูลค่าว่าพระแท้ต้องมูลค่าหลักล้าน20ล้าน30ล้านนะครับ45ล้านอย่างเก๊นะครับ นับภาษาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านได้พระแท้ในมูลค่านี้ก็ ถือว่าท่าน มีวาสนานะครับ มีบุญบารมีครบเต็มเปี่ยมนะครับที่จะมีโอกาสได้ครอบครองในยุคนี้เวลานี้นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่9ด้านหน้าด้านหลังครับ โอเค องค์นี้เป็นองค์ที่10นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับผมนำมาจัดโปรโมชั่นให้100องค์นะครับก็สำหรับท่านใดที่ต้องการนะครับก็สแกน QR Code แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะครับ 100 องค์ราคามูลค่า 10,000 บาทภายในปีนี้เท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าพระทุกองค์นี้มูลค่าหลักล้านนะครับ เป็นพระแท้ที่ทันสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีปลุกเสกครับไม่มูลค่าหลักล้านได้ยังไง นะครับคราวนี้รุ่นถัดไปนะครับวันนี้นำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะหยกจีนนะคะเป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะแล้วก็ยังมีตู้นะคะตู้หยกไทเออันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาดหยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะหยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะส่วนด้านบนนะคะก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูนจงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะมีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดพระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะวิจิตรงดงามตะการตานะคะอยากเชิญชวนนะคะให้ท่านสมาชิกนะคะเดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะจะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะทุกวันศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงนะคะส่วนการประมูลหยกนะคะอัญมณีหยกสวยๆนะคะก็จะเป็นวันเสาร์1 ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะหรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ